สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราพาเพื่อนซีทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่สถานีบขสสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 3 มีนาคม 2567 นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศในบขสสุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เรามาอัปเดตรถเข้าออกช่วงเวลา 15:55 นถึง 16:30 นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในบขสกันเลยนะคะ Let's go ที่ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ สถานีบขสสุรินทร์นะคะ ช่วง 15:55 นถึง 16:30 นนะคะ ตอนนี้ก็รถเราเห็นรถเข้าแล้วนะคะหนึ่งคันนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ กับรถเข้าออกในบขสสุรินทร์นะคะ มันก็จะเป็นรถ โลตัสพิบูลทัวร์นะคะ กรุงเทพช่องเม็กนะคะ เข้ามาบขสสุรินทร์ นี่คือบรรยากาศในบขสนะคะ จุดที่พักผู้โดยสารนะคะ ช่วงเกือบ4 โมง ในวันอาทิตย์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้เต็มเลยนะคะเกือบจะช่วง4 โมง รถตู้เยอะเลยนะ สุรินทร์รัตนะจอดเรียงแถวกัน เก็บบรรยากาศกันก่อนนะคะ สุรินทร์ช่องจอมสุรินทร์รัตนบุรีนะคะ สองแถวกระโปยังไม่เข้านะคะ นครชัยแอร์นะคะ อุบลพัทยาระยองนะคะนครชัยแอร์เป็นกับอุบลนะคะ โลตัสพิบูลทัวร์ กรุงเทพช่องเม็กกำลังออกจากบขส.นะคะ ออกฝั่งนี้เลยนะคะคือ ก็จะเป็นรถตู้ สุรินทร์ จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะ ตอนนี้คือบรรยากาศช่วง 15:55 น.ถึง 16:30 น.นะคะช่วงนี้ก็คงจะ4 โมงแล้วนะคะเพื่อน ค่อยสิ ในรถก็ รอรถกัน อยู่ฝั่งนี้เนาะ เป็นรถพัทยาระยองอุบลนะคะ นครชัยแอร์ รถตู้ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะกำลังจอดนะก็จอด ออกไปแล้วนะคะ อุบลพัทยาระยองไปอุบลนะคะคันนี้ นครชัยแอร์ ค่ะเพื่อนซีวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ คงจะเดินทางกลับกันเยอะนะคะ วันอาทิตย์ที่3 มีนาคม 2567 นะคะงานโอท็อปก็ยังเหลือ1วันนะคะเพื่อนนะคะ ก็ ไปเที่ยวงานโอท็อปกัน ค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศในบขส.สุรินทร์นะคะ ก็เก็บบรรยากาศรถเข้าออก ในบขส.สุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ สุรินทร์ช่องจอมนะคะ โคราช ศรีมงคล โคราชนะคะ เพิ่งเข้านะคะเนี่ย ค่ะเพื่อนซีนี่คือบรรยากาศในบขส.สุรินทร์ช่วง 15:55 น.ถึง 16:30 น.นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะฝั่งโน้นจะติดเสียงเพลงนะคะเรามาอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อนซี จอดสามล้อก็จอดรอเยอะมาก ค่ะเพื่อนซีนี่คือบรรยากาศจุดที่พักผู้โดยสารนะคะเราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การ สนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะคะ เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ ได้มีกำลังใจนำเสนอ คลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ